สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็จะมา แนะนำวิธีทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารในครัวเรือนนะคะ ที่เหลือจากเฮากินเนี่ยแหละค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือจะล้างถ้วยก็จะมาเทไว้นะคะ อาจจะป้องกันแมงโดยการที่เอาฝาปิดไว้ค่ะ แล้วถ้าเฮามีเศษอาหารที่เหลือจากตู้เย็นค่ะ บางทีก็อันนี้ก็มะพร้าวนะคะ มะพร้าวเฮาก็ขูดไว้แล้วเฮาก็ลืมกิน แล้วก็ไปพ้อ เฮาก็มาเทลงนำกันเลยค่ะ เทไว้ เนาะ แล้วเฮาก็จะปิดฝาไว้จนเต็ม พอเต็มแล้วเฮาก็เอาไป เนี่ยนะคะ เฮาก็จะเอาไป เทลงถังหมักนะคะ ซึ่งถังหมักตัวนี้เฮาก็เอาขวดเปล่าใส่น้ำเต็ม เป็นขวดน้ำยาทำความสะอาดนะคะ เป็นขวดเปล่าใส่น้ำเต็มๆ ทับไว้กันหมามาคุ้ยอะค่ะ นี่ก็เป็นถังนะคะ ทีนี้เฮาก็จะเปิดนะคะ มาเบิ่งเศษอาหารที่หมักไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ มีอิหยังก็ยัดลงไปเลยค่ะ หมากต้องเน่า หรือว่าเศษอาหาร เนี่ย ในครัวเรือนกระดูกกระเดี่ยว หมักไป ทีนี้เฮาก็มาเทน้ำนะคะ ลงในนี้นิดนึง แล้วก็เฮาใส่ EM นะคะ เป็นตัวช่วยย่อยสลายค่ะ เปิดฝาเสร็จเฮาก็เขย่า EM ก่อนนะคะ แล้วก็เทใส่ประมาณฝาหน่อยนึงนะคะ คำนวณเอาประมาณฝาเปิดมานี่แหละค่ะ ทีนี้เฮาก็มาจัดการเศษอาหารนะคะ เฮาเกลี่ยเกลี่ยเข้าไปค่ะ มีเศษข้าวเหลือ เฮือนบ่มีไก่นะคะ บ่มีหมาค่ะ บ่เลี้ยงค่ะ เกลี่ยให้มันเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เฮาก็มาราดน้ำเปล่าผสมน้ำ EM จักหน่อยนะคะ อาจจะดูบ่สวยงามนิดนึง แต่มันก็เป็นปุ๋ยชั้นเลิศนะคะ เฮาจะใส่ ไปวางในตะกร้านะคะ เวลามันหมักไว้แล้ว ได้แล้ว เนี่ยค่ะ ก็เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อย เฮาก็ปิดฝา แล้วก็เอาขวดใหญ่ๆ ทับไว้คือเก่า กันหมามาคุ้ยนะคะ แต่กี้บ่ทับนี่หมานี่ โอ้ย เข้ามานี่ผลักล้มคุ้ยเขี่ยหมดเลยค่ะ ทั้งหมาทั้งไก่ นี่นะคะ อีกสองถังค่ะ ที่หมักไว้ กะว่าหน้าแล้งจั่งสิเอาไปเทปรับสภาพดินค่ะ เพราะดินที่นี่ก็เป็นดินทราย ดินขี้หินแก่นนะคะ เพราะว่า สภาพพื้นที่อยู่เทิงโนนขี้กิ่งค่ะ เนี่ยค่ะ ให้เบิ่งใกล้ๆ ค่ะ ขาวๆ นี่บ่แม่นหนอนนะคะ ขาวๆ นี่คืออันข้าวลอดช่องกินเหลือค่ะ แล้วก็ทับไว้คือเก่าค่ะ แล้วก็มาเปิดเบิ่งอีกถังนะคะ เนี่ยค่ะ อีกถังหนึ่ง เฮาใส่ถังสีหมักนะคะ เพราะว่าเฮาก็ต้องเอาสีเอาหยังออกก่อนแล้วแหละ ทำความสะอาดมันก่อนแล้วก็หมัก อาจจะเป็นภาพที่บ่สวยงามสำหรับบางคนนะคะ แต่เป็นปุ๋ยที่สวยงามสำหรับต้นไม้และดินค่ะ แล้วๆก็เฮาก็ปิดไว้คือเก่านะคะ อันนี้ราดน้ำ EM เรียบร้อยแล้ว หมักได้ประมาณ 2 เดือนแล้วค่ะ แต่หน้าฝนเฮาก็เทบ่ได้นะคะ เดี๋ยวปุ๋ยเฮาสะไปแต่หม่องอื่นหมด ไว้รอบหน้านะคะ จะมาถ่ายการทำปุ๋ยไว้อันให้มันหมดหน้าฝนก่อนค่ะ ว่าเฮาจะไปเทไว้หม่องใดระหว่างแปลงสวนเฮานะคะ เทไว้หม่องใดน้อ มันจั่งเป็นปุ๋ยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะคะ